ร้าน ดับเบิลยู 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 siamtrendshop dot com นะครับ หรือว่า Facebook siamtrendshop นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวปืนยิงกระสุนน้ำนะครับ รหัสตัวนี้เป็นตัว บี หกแปดเก้า นะครับ ชื่อว่า Battlefield Hunter MK16 นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะกล่องดูนะครับว่ามีอะไรให้บ้างครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมีเป็นตัวปืนนะครับ ตัวปืนตัวพันท้าย แล้วจะมีอันนี้คือเป็นลูกกระสุนน้ำนะครับ ลูกกระสุนน้ำมีแบตเตอรี่นะครับที่ชาร์จแบตแถมแว่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระสุนยางเป็นเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ เราแถมให้นะครับ จะมาลอง การใช้การเล่นนะครับ ผมจะลองใส่นี่คือ ด้ามปืน วิธีการใส่ก็เสียบลงไปเลยครับง่ายๆ เสียบไปมันก็จะเพิ่มความยาวกระชับนะครับ ขนาดประมาณนี้ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะใส่ ตัวแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่คือใส่ด้านด้านล่างนะครับ ด้านล่าง มันจะมีสายอยู่นะครับ แล้วก็เสียบแบตเข้าไปเลย วิธีการเล่นนะครับ ก่อนการ ปกติเนี่ย เวลาแกะกล่องมาเนี่ย แบตจะชาร์จไว้ให้อยู่แล้วประมาณสัก อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราเล่นครั้งแรกก็เล่นได้เลย หรือว่าจะเอาไปชาร์จก่อนก็ได้ครับ ชาร์จประมาณสักสามชั่วโมงครับ นี่ผมจะใส่นะ โอเค ทดสอบการยิงอันนี้คือปุ่มจะมีปุ่ม on off นะครับ เวลาเล่นแล้วเราเล่นมันอยู่ที่ off อยู่แล้วเปลี่ยนเป็น on นะครับทดสอบการยิงโอเค อ่าตัวนี้ก็คือจะมีแถม แถมอันนี้คือเป็นตัว ที่ใส่ลูกกระสุนน้ำเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิเศษคือสามารถเปิดไฟได้กลางคืนนะครับ ตัวนี้เปิดไฟได้กลางคืน ผมจะลองลูกกระสุนน้ำนะครับ ลูกกระสุนน้ำนี่คือผมอาเตรียมไว้นะครับ ก็คือว่าการเล่นเอากระสุนน้ำนะครับ แช่น้ำประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ ดูจากลูกเล็กๆนะครับไปเป็นลูกเล็กๆใสๆนะครับ ลูกเล็กใสๆ แช่น้ำประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ มันจะออกมาเป็นลูกใหญ่ นี่ก็จะออกมาเป็นลูกนี้ครับ ถามว่าการการเนี่ยครับ ผมมีบีบให้ดูมันแตก นะครับ แตกง่ายครับ โดนไม่เจ็บ แตกแล้ว เดี๋ยวจะลองใส่เข้าไปในตัวปืนนะครับ ทดสอบการยิงนะครับ ตอนนี้ทดสอบใกล้ๆกันนะครับ อ่านี่ยิงลงยิงรถนะครับ เดี๋ยวลองยิงให้ถึงฝั่งนู้นนะครับ ไกล ประมาณ สามสิบ เมตรครับ นะครับ ถึงประตูฝั่งนู้นนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ความไกลนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตร ทดสอบความแรงนะครับ เวลายิงโดนก็จะแตกนะครับ โอเคหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะลองอ่าที่เป็นเสริมมาคือลูกกระสุนลูกกระสุนยางนะครับ ตัวนี้วิธีการเล่นก็เหมือนกันครับ ง่ายๆแกะนี่ก่อน ใส่เข้าไปครับ การยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการยิงกระสุนยาง นี่ครับ ผมนั่งยิงนะ อ่าการยิงกระสุนยาง ไม่เจ็บครับตัวนี้รับรองยังไงก็ไม่เจ็บ เดี๋ยวลองทดสอบความไกลของกระสุนยางนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าเมตร สิบ เมตรได้ครับ โอเคครับ จบการรีวิวนะครับ ต้องถ้าใครสามารถอ่าสามารถสั่งจองสั่งซื้อได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siamtrendshop ดอท คอม นะครับ หรือ Facebook siamtrendshop นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ